ไป outlet ของหลุด Brand name สวัสดีครับ เรามาถึงแล้วนะฮะ เบอร์ริงตันนี่เบอร์ริงตัน เป็นเหมือนกับว่า ร้านขายของ Brand name ที่เหมือนกับของหลุดอะ หรือเรียกว่า outlet ดีไหมนะ มันก็เรียกได้สองอย่างนะ ถ้า outlet มันจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง แต่ว่า อันนี้มันเป็นนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละเราเข้าไปดูกัน ไม่มีหน้ากากอ่ะไอ้นี่ไงเขามีแจก หน้ากากมีแจกนะครับ <laughs> Thank you คุณหน่อยก่อนถอยนะ เฮ้ย หน้ากากแจกฟรีว่ะ นี่ กระเป๋า Brand name ทุกคน นี่ ของ Brand name ไม่รู้รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ที่ขายตอนนี้ที่นี่ 44 ดอลลาร์ Guess 44 ดอลลาร์ ว้าว ไม่ธรรมดาจริง มีทุกอย่างจริงๆรองเท้ากระเป๋ายันเสื้อผ้านะฮะ แล้วก็เป็น Brand name ทั้งหมดเลย พูดถึงอยู่ที่นี่มันก็ดีนะคือแบบว่า Brand name ในราคาที่คุณสามารถ จับต้องได้นะฮะ เบอร์ริงตันนะครับถ้าใครมาที่อเมริกาก็ อย่าลืม หาดูโอ้ นี่ก็เสื้อ Guess นะเนี่ย เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนเรา ก็จริงๆค่อนข้างมีทุกอย่างนะครับคือสากกะเบือยันเรือรบแต่ผมคิดว่าที่เขามานี่ก็น่าจะเป็นพวกแบบรองเท้าหรือเสื้อผ้ากระเป๋ามากกว่า ที่แบบคนสนใจที่เบอร์ลิงตันจริงๆ เพราะอย่างอื่นก็ มันถูกนะคือหาซื้อได้ตามทั่วไปแต่ว่ามันถูกกว่า รองเท้าไซส์น้องดูนะ โอ้น่ารัก เดี๋ยวเราจะไปที่ Ross ต่อนะครับ เบอร์ลิงตันตอนนี้ก็ที่สนใจก็ ให้เท่าที่ทุกคนสามารถให้ดูได้ แต่ Guess วันนี้ Guess ค่อนข้างเยอะแต่จริงนะที่เนี่ยบางทีเขาก็สุ่มแบรนด์มานะครับคือแบบว่าไม่ใช่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้ตลอด ก็เหมือนกับว่าคุณมาช่วงไหนคุณได้เจออะไร จะเป็น แนวนั้นซะมากกว่า โอ้โหโพนี่$19โอเค ทุกคน โอ้แต่หนัก มันแต่สวยแน่ๆ ฟีล่าหุ้มข้อ ขาวล้วน ราคาอยู่ที่ 26.99 โอ้โห ให้ตายเหอะ Skechers นะครับ Skechers ขาวดำ34 900 กว่าบาท โอ้โห ของจริงว่ะเฮ้ย โอ้สวยจังคือสักการะ$12เปล่า แวะกระเป๋าจอแดนกู ว้าว สวยจังเลย กระเป๋าพูม่า โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Ross แล้วกันณตอนนี้ก็ขอจบเบื้องต้นตอนนี้ เราเจอกันที่ Ross ครับผม
ก็มีลูก
นะครับตอนนี้เรา เดินมาที่ Ross Ross <laughs> นี่ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่า ห้างคล้ายๆเบอร์ลิงตันนะก็คือเป็นของหลุด brand name
ก็จะมี Old Navy ด้วย
จะมี Old Navy ด้วยข้างๆกันนะฮะ
มีโพด้วย
ปัญหาคือว่าไอ้เบอร์ลิงตันกับ Ross เนี่ยมันเปิดใกล้ๆกันแล้วมันขายของขนาดเดียวกัน feel 7 1 feel 7 1แล้ววะเนี่ย
มันก็ ลูกค้าใครลูกค้ามัน
ลูกค้าใครลูกค้ามันแต่ว่าเราเข้าทั้งสองร้านนะฮะ
อืม
เพราะเราหาของถูกแล้วปัญหาลูกค้าใครลูกค้ามัน เราก็พูดตรงๆว่าเราตามหาของถูก <laughs> โอเคเดี๋ยวเข้าดูกันที่ Ross กัน ก็จะเป็นแบบนี้ คล้ายๆกันกับที่เบอร์ลิงตัน กระเป๋านะครับ MK ยี่ห้ออะไรวะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้แต่เขาล็อกไว้อย่างดี คิดว่าน่าจะแพง $9 นะฮะโปโล Timberland ก็มา Timberland 12นี่ก็เป็น Timberland อีกแบบหนึ่ง นี่มีสายคล้องให้ด้วย นี่14พูดเสียงดังไม่ได้เพราะว่า โอเกส เพราะว่าที่นี่เขาเงียบกัน รีวายนะฮะโอ้ยสวยจัง กล่องอย่างดีอันนี้30เกส12นะครับ ใช้ได้เลยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ หูฟัง เดี๋ยวทุกคน หูฟังซานตาน่าว่ะ หูฟังซานตาน่า บลูทูธด้วยเฮียอย่างกู เจ๋งว่ะ ผมว่า แม่งเจ๋งอะ คือแบบ คือถ้าเขาคิดกันแบบง่ายๆอยู่ ที่นี่คุณสามารถหาของ brand name ใส่ได้โดยที่คุณแบบ ทำงานวันเดียวคุณก็ซื้อได้อะ เฮ้ยผมว่ามันค่อนข้างดีนะ คือคนที่นี่บางคนก็ไม่ได้มีกำลังซื้อทุกคนแต่ว่า ทุกคนสามารถจับต้องได้ ดูสิรีวาย คู่นี้24เอง คุณทำงานวันเดียวคุณก็ซื้อรองเท้าดีๆใส่ ได้แล้วอ่ะ มันดีนะ ไม่ได้อวยแต่ว่าแม่ง ของจริงว่ะ โอ้ มีสตาร์ทด้วย น่าจะเป็น X โห Adidas X สวย เสียดายที่นี่ไม่มีเพื่อนเตะบอลเลย อยากเตะบอล <laughs> สิ่งเดียวที่ทำให้ผมแบบว่าคิดถึงที่ไทยเลยนะคือ ผู้คน แต่ว่า โดยที่นี่แล้วคือทุกอย่างดีหมดยกเว้นผมคิดถึงคนที่ไทยแค่นั้นเอง มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งที่ผมมาอยู่ที่นี่ ดูสิทุกคนเสื้อโค้ทสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่แพงด้วย My God แต่ถ้าแบบให้พูดตรงๆส่วนตัวจะชอบที่เบอร์ลิงตันมากกว่า ของเยอะกว่าตัวเลือกเยอะ ที่นี่ก็มีของแต่ว่าไม่ได้แบบ เหมือนที่นู่นน่ะ โอ้ของใหม่ฮะ ป้ายเชียร์มาดริด ฮัลโหลมาดริด <laughs> ดีอะ ลองเดินดูกัน ก็อย่างแบบพี่ชายผมมาถามว่า Do you like soccer? Yeah พอถามกลับไม่บอก a little bit กูจะหาเพื่อนเตะบอลจากไหนเนี่ย <laughs> แต่ว่าถ้ามีโอกาสเราจะให้เจอพี่ชายของผมนะทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่าเกสที่ไทยเขาฮิตกันหรือเปล่านะ แต่ที่นี่คือแบบมีขายกันเยอะมาก เฉพาะที่นี่ โอ้กระเป๋าพูม่า <coughs> เฮ้ย คือ มาสองที่ห้างที่ติดกันฮะลอสข้างๆนี่เบอร์ลิงตันอยู่ตรงนู้นนิดนึง ก็ผมได้กระเป๋ากับเสื้อมา
อืม
ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ เราพาทัวร์แค่นี้เดี๋ยวถ้าพาทัวร์เยอะๆเดี๋ยวจะไม่มีที่ให้พาทัวร์ซะก่อน ในเสื้อหนัง หนึ่งตัวและ กระเป๋าจอแดนอีกหนึ่งใบ และ ที่วางตีน อีกหนึ่งอัน
ที่วางเท้า
ที่วางเท้า
พูดไม่เพราะ
โอเคและเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหน ค่อยเจอกันตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีเตอร์ชนบ๊ายบายสวัสดีครับ